ด้วยกันครับนะเพราะว่าผมคิดว่าตัวเล็กตัวนี้คงเล็กเกินไป แต่ว่าถ้าใครอยากดูสไลด์ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ จากในลิงก์ที่ผมส่งให้ใน ไลน์ Group เนาะ แต่มีพระคัมภีร์ดูไปด้วยกันได้นะครับ ผมจะอ่านจากฉบับมาตรฐาน
บทที่เท่าไหร่คะอาจารย์
บทที่หนึ่งข้อที่สิบห้าถึงยี่สิบสองครับ
สิบห้าถึงยี่สิบ
คำอธิษฐานของเปาโล
ใช่ครับคำอธิษฐานของเปาโล
ใช่ คำอธิษฐานของเปาโลจริงนะ
เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่สิบห้าถึงยี่สิบสอง เพราะเหตุนี้ เมื่อข้าพเจ้าได้ยินเกี่ยวกับความเชื่อของพวกท่าน ในองค์พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า และความรักของท่านต่อธรรมิกชนทั้งหมด ข้าพเจ้าจึงขอบพระคุณเพราะท่านทั้งหลายไม่หยุดเลย เมื่อระลึกถึงท่านในคำอธิษฐานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าอธิษฐานว่า ขอพระเจ้าของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา คือพระบิดาผู้ทรงพระสิริ ขอทรงให้ท่านทั้งหลายมีจิตใจ ที่ประกอบด้วยปัญญาและการสำแดง เพื่อท่านจะรู้จักพระองค์ ขอให้ตาใจของพวกท่านสว่างขึ้น เพื่อจะได้รู้ว่าพระองค์ประทานความหวัง อะไรแก่ท่านในการทรงเรียกพวกท่านนั้น และรู้ว่ามรดกที่มีศักดิ์ศรีของพระองค์สำหรับพวกธรรมิกชนนั้นบริบูรณ์เพียงไร และรู้ว่า ฤทธานุภาพของพระองค์ยิ่งใหญ่มากมายเพียงไร สำหรับเราที่เชื่อนั้น ฤทธานุภาพไหน เป็นฤทธิ์เดชเดียวกันกับการทำกิจอันทรงอานุภาพและทรงพลังของพระองค์ ซึ่งทรงทำให้พระคริสต์ เมื่อทรงทำให้พระคริสต์เป็นขึ้นจากตาย และทรงให้ประทับที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ ในสวรรคสถาน สูงส่งเหนือกว่าทุกพูดผีที่ครอบครอง ทุกพูดผีที่มีอำนาจ ทุกพูดผีที่มีฤทธิ์เดช และทุกพูดผีที่ปกครอง และเหนือกว่านามทั้งหมดที่ถูกกล่าวถึง ไม่เพียงในยุคนี้เท่านั้น แต่ในยุคที่จะมาถึงด้วย พระเจ้าทรงปราบทุกสิ่งลงไว้ใต้พระบาทของพระคริสต์ และประทานพระคริสต์แก่คริสตจักร ให้เป็นเจ้านายเหนือทุกๆสิ่ง คริสตจักร เป็นพระกายของพระคริสต์ ซึ่งเป็นความบริบูรณ์ของพระองค์ ผู้ทรงเติมทุกอย่างในทุกแห่งให้เต็มบริบูรณ์
เอเมน
เอเมน โอ้สุดยอดมาก พี่น้องครับ เปาโลอธิษฐานขออะไรบ้างครับ
เปิดตาใจ
พระองค์ทรงขอให้ พี่น้อง มีจิตใจที่ประกอบด้วย
ปัญญา
ปัญญาและการสำแดง
สำแดง
และขอให้ตาใจของพวกเขาทำไมครับ สว่างขึ้นโอ้มีตาใจด้วยนะใจของเรา มีตาที่เราคุยกันไปเมื่อเช้าเนาะ ที่จะมองเห็นความจริงของพระเจ้านะ ให้ตาใจสว่างเพื่อเห็นอะไรบ้างมีกี่อย่างครับ สามอย่าง สามอย่างนี่คือข้อดีของการที่เราแบบมาแท็กแท็กเข้าไป นะเห็นไหมผมไม่รู้ว่าพวกเรามองเห็นแค่ไหนแต่ว่าผมแท็กเข้าไปอย่างเงี้ยพออย่างนี้พวกผมก็จะเห็นเลยว่าอ๋อตาใจของท่านสว่างขึ้นเพื่อรู้สามอย่าง มีหนึ่งสองสาม มันช่วยให้เราได้นับด้วยนะครับสามอย่างมีอะไรบ้างครับมีอะไร หนึ่ง เพื่อรู้ว่าพระองค์ประทานความหวัง อะไรแก่ท่านในการทรงเรียกนั้นและสองคืออะไรครับ เพื่อรู้ว่า สิ่งนี้บริบูรณ์แค่ไหนสิ่งนี้คืออะไรครับ มรดกที่มีศักดิ์ศรีของพระองค์สำหรับธรรมิกชน นั้นบริบูรณ์เพียงไร ประโยคนี้เข้าใจอาจจะค่อนข้างยากเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันนะครับแล้วก็ข้อสามคือรู้ว่า ฤทธานุภาพ power power ภาษากรีกใช้คำว่า dynamite เป็นต้น คำต้นศัพท์ของคำว่าอะไรนะครับ ไดนาไมต์ระเบิด ไดนาไมต์ power นะคือ power ฤทธานุภาพของพระเจ้าแบบนั้น ยิ่งใหญ่มากเพียงใด พวกเรารู้ไหมครับสิ่งนี้ วันนี้เรารู้ไหมว่า ความหวังของเราคืออะไร และความหวังของเราในการทรงเรียกของพระเจ้าพระเจ้าเรียกเราให้ทำอะไร แล้วเรามีความหวังอะไรในการทรงเรียกนั้น อันที่สองบอกว่า มรดกที่มีศักดิ์ศรีของพระองค์นะครับเดี๋ยวผม ปกติผมไม่ค่อยยกภาษาอังกฤษเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้ผมขออนุญาตเพราะว่าผมคิดว่าภาษาอังกฤษเขาแปลได้ให้เราเข้าใจได้มากกว่าเขาบอกว่า What are the riches of the glory of his inheritance in the saints? The riches, the riches, okay, of the glory of his inheritance in the saints. พี่น้องครับ inheritance เนี่ยคือแปลว่า มรดก ข้างหน้า inheritance จะมีคำว่า his อยู่ มรดกของ ใคร มรดกของพระเจ้า เวลาอ่านอย่างนี้บางทีเราเข้าใจว่าพระเจ้าอยากให้เรารู้ว่าพระเจ้ามีมรดกอะไรให้เรา เปาโลไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น เปาโลกำลังบอกว่า พระเจ้ามีมรดก มรดกของพระเจ้า คือใคร อะไรคือมรดก อะไรคือ his inheritance His inheritance in the saint เพราะภาษาไทยบางทีมันเขียนสลับกัน คือกรีกแล้วก็อังกฤษอันนี้แปลตรงตัวเนี่ยคือว่า มรดกของพระเจ้ามรดกของพระองค์เนี่ยอยู่ใน the saint the saint นี่คือใครครับธรรมิกชน พวกเรา คือมรดกของพระเจ้า เราทุกคนเป็นมรดกของพระเจ้า ลองนึกภาพพระเจ้าไปทำสงครามชนะครับ แล้วเราเป็นเชลยแล้วเราก็ได้รับการปลดปล่อยแล้วพระเจ้าก็นำเรากลับมา เราทุกคนเนี่ยเป็นทรัพย์สินของพระเจ้าอะไรอย่างนี้แบบเราเป็นทรัพย์สินของพระเจ้าพระเจ้าทรงซื้อเราไว้ ในราคาแพง ชีวิตของพระองค์ พระเจ้าทรงซื้อเราไว้เราคือทรัพย์สินของพระเจ้าเหมือนในอพยพที่ผมเคยพูดใช่ไหมว่าเราเป็นเซกุล่ามันรู้จักมาได้ไหม เราเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ ของพระเจ้า คำเดียวกัน เปาโลกำลังบอกว่า เราอยากจะให้พวกท่านได้รู้ว่า พวกเราเนี่ย มีศักดิ์ศรี ที่อุดมมากแค่ไหน ศักดิ์ศรีของเรา อยู่ที่ตรงไหน อืมอันนี้อันที่สอง และอันที่สามคือให้รู้ว่า เรามีอำนาจ power มากแค่ไหน เรามีอำนาจและมี power มากแค่ไหน โดย เปาโลใช้คำนี้ด้วยครับบอกว่า ไม่เพียงในยุคนี้ แต่ในยุคที่กำลังจะมาถึงด้วย ยุคไหน มันคือยุคอะไร หมายถึงยุคนี้รุ่นผมรุ่นลูกผมจะเป็นยุคหน้า หรือว่ายุคหลังจากพระเยซูเสด็จกลับมา อ่านแล้วงงไหมฮะ แล้ว เปาโลอ้างถึงพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับบอกว่า ฤทธานุภาพอันนี้เนี่ย ได้ทรงให้ พระเยซูเนี่ยเป็นขึ้นจากตาย แล้วให้พระองค์ประทับอยู่ที่เบื้องขวา
เบื้องขวา
แล้วยังไงแล้วให้นามของพระองค์อยู่เหนือกว่าทั้งหมด และปราบทุกสิ่งไว้ใต้พระบาท ของพระองค์ ถ้าอ่านแล้วงงไม่ใช่เรื่องแปลกนะโอเคไหม เดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายให้ฟังนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอธิบายด้วยภาพอันหนึ่งที่ผมสัญญากับพี่โทนี่ไว้ อ่ะผมอยากให้เรา ช่วยผมคิดนิดนึงนะครับ พี่น้องเคยได้ยินคำว่าแผ่นดินของพระเจ้าไหมครับ แผ่นดินของพระเจ้าคืออะไรครับ
แผ่นดิน
หรือแผ่นดินสวรรค์
สวรรค์เปรียบหญิงพรหมจรรย์ คนมีปัญญา
<laughs> เวลาบอกว่า kingdom
ห้าคนบ่มีน้ำมัน
kingdom นี่หมายถึงอะไร อาณาจักร แผ่นดินเราบอก kingdom of heaven แผ่นดินของพระเจ้า kingdom of God แผ่นดินของพระเจ้า เวลาบอกว่า kingdom เนี่ย แสดงว่ามีมี king
มี ruler
ถูกไหมมี king มี
มี king
ruler kingdom of God นี่คือใครเป็น king ครับ
พระเจ้า
พระเจ้าเป็น king ถ้าถามว่าแผ่นดินไทยอยู่ไหน
อยู่เอเชีย
อ่าเราวาดแผนที่ได้ในหัวเราใช่ไหมครับแผ่นดินไทย
อยู่ใต้จีน
กรอบของแผ่นดินไทยนั้น คือก็คือทุกตารางนิ้วที่อยู่ในกรอบนั้น อยู่ใต้การปกครองของกษัตริย์เราตอนนี้ก็คือรอสิบ
รอสิบ
ถูกไหมฮะอ่ะรอรอสิบถ้าแผ่นดินอเมริกาก็ทุกครั้งทุกที่ทุกตารางนิ้วที่อยู่ภายใต้
ตอนนี้
กรอบนั้นก็อยู่ภายใต้การปกครองของของอ่าทางขอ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 ง government ของอเมริกา ที่มี president ถูกไหมเป็น executive branch นะแล้วเรามาดูภาพเดียวกันกันนี้นะครับ แต่ว่าในมุมมองของพระคัมภีร์นะพระคัมภีร์เขียนยังไง
เขาไม่ได้โอนนะ
ในวันที่ ในวันที่พระเจ้าสร้างโลกเนี่ยครับ ในปฐมกาลพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกเป็นแผ่นดินของพระเจ้า
อือฮึ
ส่วนไหนเป็นแผ่นดินของพระเจ้า ทั้งหมด เพราะทั้งสวรรค์และ
แผ่นดินโลกเป็น
แผ่นดินโลก ถ้าอันนี้คือแผ่นดินสวรรค์ heaven ใช่ไหมเติม S ด้วย